ครับ สวัสดีครับ ผมช่างปันนะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมมอเตอร์ดูดน้ำกันนะครับ มอเตอร์ปล่อยน้ำเข้าเครื่องซักผ้านะครับผม อาการเสียสองสาเหตุหลักๆก็คือ อมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ขดลวดขาดนะครับ น้ำน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ อาการอีกที่สองก็คือ อเรา เราเปิดวาล์วน้ำแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ น้ำไหลไหลเลยนะครับ น้ำไหลเข้าเครื่องเลยโดยยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือมอเตอร์เสียนะครับ บางรุ่นก็แผงควบคุมช็อตนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เราต้องมาวัดดูครับ ตั้งค่าโอห์มวัดดู มันจะได้ประมาณสัก สี่เค ถึง ห้าเค นะครับ บางรุ่นก็อาจจะ ห้า ห้าจุดห้า เราวัดดูเลยนะครับผม โขดนี้ได้ สี่จุดสาม เค โอห์มนะครับ โขดนี้มอเตอร์ตัวนี้วัดไม่ขึ้นนะครับผม อันนี้ขาดครับไหม้ครับ มันจะมีมอเตอร์ปล่อยน้ำธรรมดากับ ตัวนี้มันจะปล่อยน้ำไปอีกตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ อีกตัวหนึ่งจะปล่อยเข้าถังซักนะครับผม ใส่ผงซักผ้าผงซักฟอกนะครับผม ตัวนี้เมื่อรู้ว่าตัวนี้เสียวิธีซ่อมนะถ้าเรามีอะไรรุ่นคล้ายๆกันหรือว่า อพอพอมีรุ่นที่มันจะได้กันนะครับ ตรงรูตรงนี้ต้องได้กันด้วยนะครับ ถ้าเราซ่อมได้ก็ดีนะครับ ถ้าซื้อตัวใหม่มันก็แพงอยู่นะตัวนี้ เราใช้ไขควงแบนนะครับ จิ้มเข้าไปตรงร่องเลยนะร่องดัน ดันงัดขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาให้ มอเตอร์มันลอยขึ้นมา เป็นมอเตอร์โซลินอยด์นะครับ เราก็ดึงออกมาครับ แค่นี้ครับ ถ้าเรามีอะไรตัวคล้ายกันก็เอามาเปลี่ยนใส่ หรือจะสลับนี้ก็ได้ครับ ถ้าจะให้ดีต้องเปลี่ยนให้มันใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะ ไม่ลงถังนะครับ เปลี่ยนเสร็จนะครับ โอเคครับ ทีนี้แล้วก็ตัวใหม่มาใส่นะครับ ตัวใหม่ก็ ให้สังเกตนะครับว่ามันขามันไปทางไหนนะครับ ดูดีๆด้วยนะครับ ตัวใหม่มาใส่นะครับ ให้มันให้มันอยู่ มุมเดิมนะครับ ตรงนี้มันจะมีร่องร่องประกบกันอยู่นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ให้มันเข้าร่องครับนี้ แค่นี้ครับ เราก็ ซ่อมได้แล้ว ตัวใหม่ก็สามสี่ร้อยนะครับ ของแท้แพง ถ้าเราพอมีอะไร ตัวอื่นที่มันเสียตัวเดียวหรืออะไรก็ถอดมาใส่แทนกันได้นะครับผม ต่อไปอาการที่สองครับ น้ำไหลเข้าเครื่องโดยที่เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ อาการนี้ก็คือ มันมีฝุ่นไป อุดตันอยู่ตรงระบบมันนะครับ ผมจะลองซ่อมให้ดูนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ งัดขึ้นมาเลยนะครับ รุ่นนี้มันจะ ทำยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้มันทำง่ายครับ ขันน็อตออกมาเลยครับ แต่ว่ารุ่นนี้ต้อง งัดเอาตัวโซลินอยด์มาก่อนนะครับผม ต่อไปก็ ใช้คีมนะตัวนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผม อ่าหมุนหมุนทวนนะครับ อย่าหนีบแรงเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะแตกครับหมุนทวนอ่า มันเริ่มออกแล้วแล้วก็หมุนออกมาครับ นี่ครับหมุนออกมาแล้ว นี่ครับตัวสำคัญ ระบบ control ของตัวนี้ก็คือมันจะมี ตัวแกนเหล็กนะครับ อันนี้คือระบบ control เนี่ยครับสังเกตดีตรงนี้มันจะมีรูเล็กๆครับนี่แหละครับรูนี้แหละครับ รูนี้ต้องไม่ตันนะครับ รูนี้ต้องโล่งนะครับ ส่วนมากฝุ่นเข้าไปอุดตันในระบบนะครับ เราต้องหาเข็มเล็กๆหรือว่า อะไรที่เล็กๆนะครับ สอดแทงเข้าไปแล้วก็ล้างให้มัน ทะลุนะครับผมให้น้ำมันไหลผ่านได้นะมันเป็นรู control นะตัวนี้ ถ้าตัวนี้อุดตัน น้ำมันจะไหลเข้าเครื่องโดยที่เรายังยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับผม สมมติว่าผมล้างอะไรเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนก็ได้ครับผม ครับวางตัวนี้ลงไปก่อนครับวางมันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ วางลงไปเลยครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะหมุนเข้านะหมุนเข้าก็จะเป็น หมุนทวนเข็มไอ้ตามเข็มนาฬิกานะครับเวลาหมุนเข้า หมุนเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ ใช้คีมหมุนล็อกใช้คีมช่วยหมุนอีกนิดนึง อ่าพอแน่นๆตึงมือนะครับผม แล้วก็เอาชุดมอเตอร์มาใส่เหมือนเดิมครับ ดูให้มันให้มันอยู่ให้มันอยู่มุมเดิมด้านเดิมนะครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคนี่ครับเข้าล็อกแล้วครับ ครับทำตามนี้นะครับ ถ้าเราวัดแล้วมอเตอร์มันโอเคแล้ว ได้เท่ากันแล้วครับสี่ สี่ เค อะไรเท่ากันหมดแล้ว แต่ว่าน้ำยังไม่ไหลเข้าเครื่องนี้ก็แสดงว่า แผง control แผงควบคุมอาจจะมีปัญหาด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็มาเช็คตัวนี้ดูก่อนครับ กับอาการที่ไม่ไม่ปล่อยน้ำเข้าเครื่องแล้วก็ อาการที่ เปิดยังไม่เปิดเครื่องน้ำไหลเข้าเครื่องนี้เจอบ่อยมากเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ